พิ้งฟอง เบเบ้ปิง
เมืองรถพิ้งฟอง วันนี้เราจะไปไหนกันดีนะ ไปกันเลย
ถ้าต้องการความช่วยเหลือเรียกเราได้ทุกเมื่อเลย
เพราะพวกเราคือสุดยอดทีมกู้ภัยพิ้งฟอง
วันนี้จะมีเหตุร้ายอะไรไหมนะ ดูเหมือนว่าจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายอีกแล้ว จอนพวกโจรปล้นธนาคารกำลังหนีไปแล้ว ช่วยจับโจรด้วย เราต้องไปจับโจรปล้นธนาคารไปกันเถอะฉันควรไปกับใครดี ไปกับรถดับเพลิงดีไหม
ฉันไม่เก่งเรื่องจับโจรหรอก
งั้นฉันควรไปกับรถพยาบาลหรือเปล่านะ
ฉันมีคนไข้ต้องดูแล
หรือฉันควรไปกับรถตำรวจ
ฉันจะจับพวกโจรเองไปกันเถอะพิ้งฟองพวกเราคือสุดยอดทีมกู้ภัยพิ้งฟอง ฉันมั่นใจว่าพวกโจรต้องซ่อนอยู่แถวนี้แน่
นั่นสินะมาจับพวกโจรส่งเข้าคุกกันเถอะ
พวกโจรต้องซ่อนอยู่แถวนี้แหละ ฮะ เฮ้ยอืม อ๋อ อ๋อ อ่ะ จับได้แล้ว
โธ่เกือบหนีรอดแล้วเชียว
ซ่อนอยู่ที่ไหนกันนะ ฮ่า อ่ะ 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 จับได้แล้ว
<laughs> ฉันไม่อยากติดคุก
เหลือโจรคนสุดท้ายแล้ว อย่าขี้ขลาดนักเลย ออกมาเดี๋ยวนี้นะ อ๋อ เจอตัวแล้ว
ไม่นะเงินของฉัน
ปล่อยเราไปเถอะ
เกิดเหตุด่วน เกิดเหตุด่วน
ยอยยอยโฮยอยยอยเฮ ยอยยอยโฮโฮยอยยอยเฮ
ไปกันเลย
วีวอวีวอมาแล้วรถตำรวจเขาวิ่งตรวจช่วยเหลือคนให้เดือดร้อนก็มานั่นไงพวกโจร
หยุด คุณถูกจับแล้ว
วีวอวีวอช่างหางกลารถตำรวจยอยยอยโฮยอยยอยเฮ ยอยยอยโฮโฮยอยยอยเฮ วีวอวีวอมาแล้วรถตำรวจเขาวิ่งตรวจช่วยเหลือคนให้เดือดร้อนก็มาอ้าวเด็กหลงทาง
อย่าร้องกลับบ้านกันนะ
วีวอวีวอช่างแสนดีรถตำรวจยอยยอยโฮยอยยอยเฮ ยอยยอยโฮโฮยอยยอยเฮ ยอยยอยโฮยอยยอยเฮ ยอยยอยโฮโฮยอยยอยเฮ
เออไม่เอาฉันไม่อยากติดคุกได้โปรดเถอะ
ไม่นะข้างในมีแมงมุมด้วย
ผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
พวกโจรชั่วร้ายต้องถูกลงโทษ
ใช่แล้วล่ะไม่ว่าจะไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนเราก็หาเจอ เพราะว่าเราคือ
สุดยอดทีมกู้ภัยพิ้งฟอง
ขอบคุณที่ทำให้พวกเราทุกคนปลอดภัย
รักษาความสงบสุขของเมืองนี้ต่อไปนะ
เราจะปกป้องเพื่อนๆของเราเพราะพวกเราคือ
สุดยอดทีมกู้ภัยพิ้งฟอง
ไปช่วยในทันที
สุดยอดทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญพร้อมช่วยเหลือทุกที่ทุกเวลาพวกเขารวดเร็วไม่กลัวอะไรเรียกพวกเขาดังดัง
สุดยอดทีมกู้ภัย ไปช่วยในทันที
เย้
เรียกเมื่อต้องการความช่วยเหลือ
รถตำรวจ
เรียกเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้
รถดับเพลิง
เรียกเมื่อมีคนเจ็บป่วย
รถพยาบาล สุดยอดทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญช่วยเราไว้
Super duper super power
เพิ่มพลัง
เมื่อพวกเรานั้นอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างเป็นไปได้
หนึ่งสองสาม
สุดยอดทีมกู้ภัยผู้กล้าหาญ
ไปช่วยในทันที
เมืองรถพิ้งฟอง
มาล้างรถกับพิ้งฟองกันเถอะ สวัสดีเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ร้านล้างรถพิ้งฟอง มาทำความร รู้จักร้านล้างรถของฉันกัน เมื่อมีรถมาล้างเราจะใช้ฟองสบู่ขัดถูรถ ขัดจนฟองเต็มไปหมดเลย จากนั้นก็ล้างด้วยน้ำเย็น ฉีด สุดท้ายก็เป่า ให้แห้งแค่นี้ก็ล้างรถเสร็จแล้ว วันนี้ใครจะมาล้างรถกันนะ
พิ้งฟอง พิ้งฟอง
เอ๊ะ
<laughs> ช่วยฉันด้วยพิ้งฟอง <laughs>
รถขุดดินเป็นอะไรไป
คือเรื่องมีอยู่ว่า หุยเล่หุย หุยเล่หุย ฮะ ทำไมตรงนี้ถึงมีหินล่ะ เออ หุยเล่หุย หุยเล่หุย วะตายแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันเลยมีโคลนเหนียวๆเต็มตัวแบบนี้แหละฉันขยับไม่ได้เลย ช่วยฉันด้วย
แย่จังเลยนะเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเอง บูมชิกกี้บูมเริ่มล้างรถได้ เดี๋ยวฉันจะใช้แปรงขัดให้เกิดฟองก่อน ขัดให้เกิดฟองสบู่ขัดตรงนี้ถูตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยฟองสบู่เต็มไปหมดขัดขัดขัดฟองสบู่ไปกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
โอ๊ยสบู่เข้าตาแสบตาจังเลย <laughs>
เดี๋ยวฉันจะล้างน้ำให้เดี๋ยวนี้แหละขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สองล้างออกด้วยน้ำ ล้างฟองออกด้วยน้ำล้างตรงนี้ล้างตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยล้างด้วยน้ำทุกซอกทุกมุมช่วยกันล้างน้ำกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ล้างฟองออกหมดแล้ว <laughs>
เอาล่ะเหลืออีกขั้นตอนเดียว ขั้นตอนสุดท้ายเป่าให้แห้ง ใช้ลมเป่าให้แห้งเป่าตรงนี้เป่าตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยเป่าให้แห้งทุกซอกทุก มุมเป่าลมให้แห้งกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
เย้สะอาดเอี่ยมเลย ขอบคุณนะพิ้งฟอง
บายบายรถขุดดิน <laughs>
พิ้งฟอง <laughs> พิ้งฟอง
เอออี นั่นกลิ่นอะไรน่ะ รถตำรวจเกิดอะไรขึ้น
เออคือว่า จับโจรนั่นที อีเหม็นจังเลยโอ้ ขยะบังตาฉันจนมองอะไรไม่เห็นเลย ไหนจะพวกแมลงวันน่ารำคาญนี่อีก
อ๋อเข้าใจแล้วรถตำรวจบูมชิกกี้บูมเริ่มล้างรถได้ เดี๋ยวฉันจะใช้แปรงขัดให้เกิดฟองก่อนนะ ขัดให้เกิดฟองสบู่ขัดตรงนี้ถูตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยฟองสบู่เต็มไปหมดขัดขัดขัดฟองสบู่ไปกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ฮ่า แบบนี้ค่อยมองเห็นหน่อย
เยี่ยมยอดขั้นต่อไปเลย ต่อไปก็ใช้น้ำล้างฟองสบู่ ล้างน้ำให้หมดจดล้างตรงนี้ล้างตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยล้างน้ำทุกซอกทุกมุมช่วยกันล้างน้ำกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมลุยเลย
ฮ่าสดชื่นสุดๆ
เอาล่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เป่าลมให้แห้ง ใช้ลมเป่าให้แห้งเป่าตรงนี้เป่าตรงนั้นลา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 สนุกจังเลยเป่าให้แห้งทุกซอกทุกมุมเป่าลมให้แห้งกับพิ้งฟองเราทำความสะอาดเป็นทีมเรียบร้อยแล้ว ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
ล้างรถเสร็จแล้วจ้า
<laughs>
<laughs> อ่ารู้สึกสะอาดจังเลย
นายต้องไปจับโจรแล้วรีบไปเลยรถตำรวจ
นั่นสินะขอบคุณนะพิ้งฟอง
<laughs> ยินดีให้บริการจ้า ล้างรถตำรวจเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเลยไหม อะเกือบลืมรถพิ้งฟองแสนสวยของฉันไปเลย อืม คันใหญ่เกินไปเข้าไปล้างไม่ได้แฮะ มีวิธีดีๆไหมนะ อืมนึกออกแล้ว โหยป๋อยพิ้งฟอง ว้าวเป็นร้านล้างรถที่น่าทึ่งจริงๆ ฉันว่าเรามาเล่นสนุกกันก่อนล้างรถดีไหมเพื่อนๆ <laughs> สนุกจังเลย เราสนุกกันพอแล้ว ทีนี้ก็ได้เวลาล้างรถให้สะอาดแล้วล่ะ ล้างรถเสร็จแล้วจ้า ถ้ารถของเพื่อนๆสกปรกมาหาฉันที่ร้านล้างรถพิ้งฟองได้เลยนะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะเพื่อนๆ <laughs>
ฮัลโหล คุณชอบวิดีโอของเราไหม อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดเลย ค้นหาพิ้งฟองใน YouTube